ซึ่งประเด็นเรื่องการขยายสมาชิกครั้งล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ นี่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะครับ การเพิ่มประเทศอย่างอียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แล้วก็ล่าสุดนี้เหมือนจะมีอินโดนีเซียด้วย ตามข้อมูล ซี เอฟ อาร์ ทำให้กลุ่มนี้ใหญ่ขึ้นมากเลยทั้งขนาดเศรษฐกิจทั้งประชากร แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูเหมือนจะเพิ่มความซับซ้อนหรือว่าความเห็นต่างภายในกลุ่มด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ การมีสมาชิกเยอะขึ้นก็ย่อมหมายถึงมุมมองผลประโยชน์ที่หลากหลายขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนได้ ความท้าทายที่เห็นชัดๆเลยก็คือการหาจุดยืนร่วมกันในประเด็นที่มันอ่อนไหว อย่างเช่นสงครามในยูเครน หรือแม้แต่ทิศทางการปฏิรูประบบธรรมาภิบาลโลก ซึ่งอันนี้จะเป็นหัวข้อหลักเลยนะคะในการประชุมสุดยอดครั้งหน้าที่บราซิลปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็น่าสังเกตนะคะ ว่ามีข่าวออกมาว่าผู้นำจีนกับรัสเซียอาจจะไม่ได้ไปร่วมประชุมด้วยตัวเอง อันนี้ก็อาจจะส่งผลต่อพลวัตภายในกลุ่มได้เหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ ๆ เลย ทำไม BRICS ถึงถูกมองว่าสำคัญขนาดนี้ล่ะครับ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีโครงสร้างเป็นองค์กรทางการเมืองเหมือน NATO หรือ อี ยู อะไรแบบนั้น
ความสำคัญของ BRICS มันไม่ได้อยู่ที่โครงสร้างที่เป็นทางการหรอกค่ะ แต่อยู่ที่ขนาดแล้วก็ศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์โลกมากกว่า การขยายสมาชิกทำให้ตอนนี้ BRICS มีประชากรรวมกันนี่เกือบครึ่งโลกแล้วนะคะ แล้วก็มีขนาดเศรษฐกิจรวมกันมากกว่า หนึ่ง ใน สี่ ของ จี ดี พี โลกไปแล้วด้วย อันนี้เป็นพลังที่เอ่อมองข้ามไม่ได้เลยค่ะ ลองนึกถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในหลายมิติ ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ อย่างอิทธิพลต่อสงครามกาซาหรือยูเครน ทิศทางเศรษฐกิจโลก การแข่งขันเชิงกลยุทธ์ ระหว่างมหาอำนาจจีนสหรัฐ หรือแม้แต่เรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานสะอาด ซึ่งสมาชิก BRICS หลายประเทศก็มีบทบาทสำคัญมากๆค่ะ
น่าคิดมากครับ โดยเฉพาะพอย้อนไปดูการเติบโตจากแค่แนวคิดของนักเศรษฐศาสตร์โกลแมนแซกส์มาการประชุมครั้งแรกที่รัสเซียปี สองพันเก้า แล้วก็ดึงแอฟริกาใต้เข้ามาปีต่อมา จนมาถึงการขยายตัวครั้งใหญ่ล่าสุดนี้
ค่ะ การขยายตัวรอบล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เขาเชิญถึง หก ประเทศนะคะ แต่ก็มีเรื่องราวเหมือนกัน อย่างอาร์เจนตินาตอนแรกก็ตอบรับ แต่พอเปลี่ยนรัฐบาลก็ปฏิเสธไปเลย บอกว่าอยากจะไปทางตะวันตกมากกว่า ส่วนซาอุดีอาระเบียถึงจะตอบรับ แต่ก็เหมือนจะยังไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกเต็มตัวนะคะ ยังแบบว่ารอดูท่าที ขณะที่อียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน แล้วก็ ยู เอ อี อันนี้เข้าร่วมเป็นทางการแล้ว การได้อินโดนีเซียเข้ามาอีก ถ้าข้อมูล ซี เอฟ อาร์ ถูกต้องนะคะ ก็ยิ่งเสริมความแข็งแกร่งทั้งจำนวนทั้งอิทธิพลในภูมิภาคต่างๆ เข้าไปอีกค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องขยายสมาชิกนี่ สมาชิกเดิมเองก็มีความเห็นต่างกันอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ใช่